อุ้ย
มาจ้า มากินตำปูนาใส่หัวหอยจ้า โอ้โห
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ยัง มาเอากิน
มาจ้า กินนำกัน โอ้ โอ้โหเส้นขนมจีน
โอ้ยเสียงบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง โดนลมหนาวกันครับ <coughs> โอ้
อื้อหือ
มานี่แก้ม แก้มเลยพี่น้องมามามา อุ้ย
เริ่มใส่แคบหมูอะ แคบหมูจ้า แพงได้ล่ะ นุ่งเอาเป็นเดียว
คือดำนะ
<laughs> มันใหม่คือ <coughs> จ้า ปูจ้า ปูนาดอง ผู้ใดอยากกินนั่น ทักไปหาเพจน้าแพทเลยจ้า เพจกินกับแพทค่ะ ปูนาดองค่ะ โอ้โห อุ้ย มันปูแบบฟินเลยจ้ะ เอาน้ำไปใส่ละ โอ้ยบ่มีน้ำ โอ้เครื่องลุงเว้ย อื้อหือ อุ๊ยอร่อยอ่ะ ผักก้านจองใส่นำกัน ลุงก็เงียบ
เสียงบ่ดี
ลุงหนุ่ยบอกคือเก่า
อากาศเปลี่ยนเสียงมันหายครับ
เฟอร์รารี่จ้ะ
เมื่อกินเป็นหมู่หลานพี่น้อง
ใช้เสียงหู
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันครับ
อืม อืม อืมอยากเพิ่งกินข้าวแรก อืม อืม
เรื่องเนี่ย
เฟอร์รารี่
รถบ่
มารถอิหยัง
เป็นไง
ผัก เป็นไง
ขึ้นใจ
ขึ้นใจป่ะ หนู กินยังปะเนี่ย
ขึ้นใจ
ม่วนเส้น ม่วนกับอันเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่
รถ
เอาเครื่องมาหยัง
เฟอร์รารี่
กับเฟอร์รารี่
กระรถ
เฟอร์รารี่
กระรถเนาะ
อืม อืม เนื้อหาดแบบ
ถ้วยก็มีตรงบ่ตรง ครับ เพชรน้องแพทเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ต้นเจ้าของ เสียงก็บ่มี เงินหลาย
อืม
แซ่บ
จะตำมันนี่ นี่ยังจะตำบักหุ่ง
จ้าตำพี่น้อง
แรดิช ลุงหนุ่ยบอกว่าแรดิช เขาเอิ้นว่าแรดิช ลุงเอิ้นว่าแรดิช
โอ้ กูเอิ้นว่าแรดิช แรดิชอยู่
ลุงบอกว่าแรดิช ลุงจับแอน
กูว่าแรดิช
แรดิช
บ้ามึงเลย
ลุงบอกว่าแรดิช
โอ้ยเนาะ กูว่าแรดิช แรดิชอยู่ เรียกแม่งบ่มี ยังไงกูว่า
อีหลีเด้ลุงจ๋าลุงบอกว่า เอาแร่ดิดเอ้ยเอาแร่ลิดมาแหน่ลุงว่าจั่งซี้
เออ นี่ก็เลยโดนมึงนั่นเสียงบ่มี
ลุงจ๋าแล่นเบิ่งมันเป็นแร่ดิด
กูจะส่วนกูหลายเสียงก็บ่มี เสียงก็จะหายไปไส โดนแล้วพี่น้องเสียงก็ดี
เสียงลุงหน่อยๆหนึ่ง ลุงจ๋ากินปู โอ้โห ป๊าดปูนะแพทย์ให้มันใหญ่ค่ะ ปูดองจ้ะ อุ้ยมันปูแหม สุดยอด อุ้ย เป็นหยัง
ก็เปิดเกินอ่ะ
<laughs> อุ้ย เนี่ย <laughs> อุ้ยอร่อย
แซ่บว่ะ ว่าสิบ่กินนะพี่น้องโดยจานมันหมูกิน
อันตรายเลยเนี่ย ตึงเลยแขวตึง
ตาก็ตำแซ่บใช่ปะ
แม่น
หัวหอยเปีย โอ้ยหัวหอย ก็แซ่บมาพี่น้องมา
จังลุงมันกราบอ่ะ มันจะเป็นไง กินเรื่องกินเรื่องอ่ะ เผ็ดเมื่อวานจากใจยักหน่วยนี่20หน่วย
อืม
อืม คือบักแอปเปิลนี่จ้ะ แต่มันบ่ได้หวาน มันก็กินบ่ปากโพด
เสียงบ่มี
อืม มันต้องจำมักปู
ครับเนาะ
ตัวน้อยก็มีมัน โอ้ มันปูจ้ะ อืม โอ้ยฟง โห
มันบาดมือเลย
ลุงเบิ่งนี่
โอ้โห
นี่จ้ะ เปิด อืม
อ้าวเผ็ด
มันอยู่ซุมหน่วยเนาะ น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าน้องจ๋ากับลุงกินบ่สุภาพหรือเฮ็ดหยังบ่ถูกต้อง น้องจ๋ากับลุงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้น้องจ๋ากับลุงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ